สวัสดีค่ะ อันนี้ไผ่อะไรคะ อันนี้เป็นไผ่อะไรคะ
ทอง ไผ่สีทอง
ไผ่สีทองเหรอคะ
ไผ่สีทองไผ่มงคลด้วยครับ
ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ความสูงก็อยู่ประมาณสองเมตรห้า ประมาณสองเมตรห้าครับ อยู่ตรงนั้น
โอ้อันนี้ต้องต้องปลูกกลางแจ้งหรือเปล่าคะ
มีขาย ครับมันชอบแดดครับกลางแจ้งได้แต่ว่ามันชอบกินน้ำเยอะ
อ๋อ
ต้องรดน้ำเยอะๆครับ
อ๋อวิธีวิธีการดูแลต้องทำยังไงบ้างคะ
ที่โคนมันต้องรดน้ำเยอะๆก็ ดูแลไม่ยากครับรดน้ำ ให้มันถึงน้ำให้มันให้มันชุ่ม ให้มันชุ่มหน่อยเพราะว่ามันชอบน้ำมาก
อ๋อ อันนี้เรียกไผ่อะไรนะคะ
ไผ่สีทองครับ
สีทองแล้วถ้าสนใจต้องทำยังไงบ้างคะเนี่ย สั่งซื้อได้ยังไง
ก็ มาได้ครับมาที่นี่เลยครับ ที่สวนคุณโบคลองสิบห้าครับ ตลาดตลาดอ่าขายต้นไม้ประดับคลองสิบห้า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ